สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน Hi everyone, how are you today? นะคะ วันนี้พี่กันก็มายืนงงในดงกระเทียมป่านะคะ เพราะว่าเขาเกิดเร็วมากๆนะคะ It grows so so fast, guys. นะคะ วันนี้นะพี่กันจะมาเก็บกระเทียมป่าในรอบที่ 3 นะคะ Today I going to pick the wild garlic on the third time นะคะ วันนี้ก็คิดว่าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่จะได้เก็บต้นกระเทียมป่านะคะ เพราะว่าดอกเขากำลังเริ่มออกแล้วค่ะ ถ้าเก็บช้าไปกว่านี้แล้วก็จะไม่อร่อยแล้วค่ะ ก็เลยพี่กันคิดว่าจะมาเก็บเป็นรอบสุดท้าย แล้วก็จะไปทำขนมนู่นนี่นั่นไปฝากให้เพื่อนๆนะคะ This time of the year is I think it's the last lot of it because they start to blossom. See? Lot of it start to blossom. So going to be the last time that I will pick the plants of it, because the next time when I come, I will pick the blossom, which is that part is delicious also นะคะ ครั้งต่อไปถ้าพี่กันจะมาเก็บกระเทียมป่านะคะ พี่กันก็จะมาเก็บดอกมันนะคะ เพราะว่าดอกมันนี่จะอร่อยมากๆค่ะ เหมือนดอกต้นหอมที่เมืองไทยบ้านเราเลยค่ะนะคะ พวกนี้ก็อาหารฟรีทั้งนั้นนะคะ เราไม่ต้องเสียตังค์เนาะ เพราะเขาเกิดเองตามธรรมชาตินะคะ This is nature giving us, so it's a freefood, guys. So if everyone ready, let's get packing ค่ะ ไปเก็บกันเลยค่ะ เด้อจ้ะพี่น้องจ๋าบานแล้วนี่ ออกดอกแล้วค่ะ ก่อนนี้ก็คิดว่าจะไว้ตรงนี้แหละ เดี๋ยวเราจะไปเก็บตรงอื่นเนาะไปกันจ้า นี่จ้ะบรรยากาศเด้อพี่น้องจ๋า ความใหญ่ความโตความสวยงาม สวยงามมากค่ะ วันนี้ลมแรงนิดๆ บรรยากาศก็ไม่หนาวนะคะ วันนี้ประมาณ 13 องศาเด้อพี่น้องจ๋า โอเคค่ะ ไปเก็บกัน ป๊าดเบิ่งก่อนนี่ดูพี่น้อง สวยมาก ทั้งอวบ ทั้งขาว งามคักจ้ะ This one is so beautiful, massive. ค่ะตัดกันเลยค่ะ I'm quite surprised, guys, this time of the year that the blossom so fast. But hi ho, just take it with how it is นะคะ โอ้โห กอเบ้อเร่อเลย แบงแบงง่ายหลายจ้ะ งามงามโพดโพบักโมบักแตง Free food, guy, freefood. ดอกออกแล้วค่ะ แค่กอเดียวเด้อพี่น้องปาดสุดยอด เอาจะไปแค่พอรับประทานนะคะ I just pack just enough to get my use for today. สิเลือกเอาตัดแต่ต้นอ่อนๆนะจ๊ะ เพราะมันมีตรงเกิดก่อนแล้วก็เกิดที่หลังเด้อพี่น้องจ๋า ก็ like grow before and after. They got a baby one and the older one. I try to pick baby one as possible for my cooking. เห็นไหมคะเนี่ย ยาวไป เต็มเลย เราจะเลือกเอาแต่ต้นอ่อนๆเด้อ ดอกเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวข้างหน้าดอกคงจะงามแล้ว สวยงามมากค่ะ อยากให้เกิดไปทางเมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ คือสิอัน ช่วยประหยัดได้เยอะเลยอะ นี่ค่ะ อันนี้อ่อนๆอยู่เนาะ โอเคสวยงาม สวยเลือกได้ค่ะสวยเลือกได้แต่ก็ จะเป็นครั้งสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ ดอกน้อยๆแน่ๆก็หลายค่ะค่ะต้นน้อยๆเห็นไหม ต้นเล็กๆอะจ้ะ เลือกเอาเลือกเอา เลือกเอาที่ละอ่อนละอ่อนนะคะตอนนี้มันมีทั้งแก่ทั้งอ่อนสะสมกันไป ค่ะ ขาวๆหัว เขาเดี๋ยวนึงไม่จะใกล้เต็มตะกร้าเลย It's only take me very short time to pack this guy. Full, full basket. But I'm not going to pack any more than what I did. Okay. ซ้อนคักจ้ะ เกิดแค่ปีละหนนะคะเดี๋ยวพี่กันจะขุดให้ดูเด้อพี่น้องจ๋าว่าหัวของเขาจะเป็นยังไงนะคะแล้วเขาก็จะมีดอกเนาะแล้วเขาก็จะโปรยปลายเกิดทุกปี เราตัดแบบเนี้ยหัวเขาจึงอยู่ข้างล่างนะคะตัดแบบเนี้ย หัวก็ยังอยู่ข้างล่างเดี๋ยวจะขุดให้ดูค่ะ แตะให้ดู เบื้องหัวมันจะว่ามันจะเป็นจังไรเนาะ จะประมาณเนี่ยจะหัวเขา เล็กนิดเดียวมันไม่ใช่หัวมันหัวกระเทียมนะคะ ก็จะเป็นแค่นี้เอง โอ้อันนี้ลึกมาก อ้าวหัวขาดก็นี่แหละค่ะจะประมาณนี้หัวเขาจะประมาณนี้เนาะ บรรยากาศด้วยจ้ะพี่น้อง เต็มไปหมด พูน พูนอะ พูน นี่ อีกจักน้อยดอกมันก็สิออกแล้วจ้ะ อาทิตย์หน้าเนี่ยปักรับประกันได้เลยว่าดอกจะเต็มเต็มทุ่ง เนี่ย แล้วพี่กันจะพามาเก็บเด้อมาเก็บดอกมันเนี่ยแซ่บขนาดนะคะ When the blossom is coming up, I'm going to take you to come pick it. เดี๋ยวจะเก็บก่อนนี่ให้ดูเด้อพี่น้องจ๋า Going to pack this one. I'm going to show you how blossom is grow on this one นะคะ ดอกออกเยอะมากไอ้ต้นเนี้ยกอเนี้ยนะคะ สงสัยจะเกิดมาก่อนเพื่อนเขาน่ะ แต่ต้นก็ยังขาวอวบเหมือนเดิมนะคะ ดอก ดอกเต็ม เห็นไหมคะเนี่ย ยกขึ้นได้ ประมาณนี้เลยใกล้แล้วใกล้แล้วกำลังละอ่อนละอ่อน ใส่ตะกร้า กระตา ภาษาอีสานเรียกว่ากระตา ภาษาไทยเรียกว่าตะกร้า เนาะพี่น้อง ข้าวเดียว เต็มแล้ว ดูกอนี้จ้ะ นี่ก็สวยสวย so beautiful. โอ้ มาเก็บซอยพี่กันนะจ้า Come help me, guys. <laughs> ไปทำอะไรทานดีเนาะเที่ยวนี้ แต่อย่างหนึ่งจะทำขนมไปฝากเพื่อนค่ะ Got to make something this time very delicious. สวยมาก พอแล้วไหมคะ พอแล้วเนาะ พอละอีกอันนึงนิดนึงงามคักอุ้ย หอมหอม